ครอบครัวของพี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงไป มีเงินเหมือนมันก็มีที่ติดๆขัดๆแต่ปัจจุบันนี้มีเงินเหลือเก็บชื่อพี่อ้อมค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวกล้องส่งข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาทำขายเบอร์มงคลค่ะปกติดูคลิปอาจารย์อยู่แล้วค่ะ จริงๆแล้วคือดูอาจารย์มาบ่อยอยู่แล้วที่บ้านพี่นะคะ ตื่นเช้ามาเจออาจารย์นั่งพูดทุกวันทุกวัน คือดีใจที่ได้เจออาจารย์ตัวเป็นๆน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์ที่ได้เจออาจารย์ก็อยากเจออยู่ค่ะ จริงๆแล้วพี่ไม่ได้มีลูกจ้างนะคะ จริงๆแล้วที่บ้านนะเปลี่ยนเป็นเบอร์มงคลหมดแล้วทุกคนนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่เหมือนว่ามันยังไม่ใช่ คนนี้อาจจะคือเหมือนมันยังไม่พอดี มันยังไม่ลงตัวในบางคนอะไรเงี้ยค่ะพี่อยากบอกว่าที่เจอด้วยตัวเองก็คือครอบครัวของพี่จากเมื่อก่อนที่เราไม่ได้รู้เบอร์มงคล ไม่ได้รู้พลังงานตัวเลขนะคะ พอหลังจากที่มาศึกษาแล้วก็เปลี่ยนครอบครัวของพี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากที่มีเงินเหมือนมันก็มีที่ติดๆขัดๆแต่ปัจจุบันนี้มีเงินเหลือเก็บนะคะ แล้วก็มีพอใช้แล้วก็ได้ใช้หนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ดีใจอย่างมากๆเลยที่เราได้รู้จักพลังงานตัวเลขกับอาจารย์ แล้วก็ได้มาเจออาจารย์คือแบบเรียนกับอาจารย์โดยตรงเนี้ยค่ะมีบ้านพี่เชื่ออย่างมากๆ คือก็เรียกเชื่อเต็มร้อยไปแล้วอะค่ะอย่างเช่นอย่างว่าลูกสาวนะคะ จากที่เขาอะเป็นเด็กที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนได้พอปานกลางเริ่มเปลี่ยนให้เขาตั้งแต่เขาอยู่ป.4 เขาก็เหมือนเรียนดีขึ้นตั้งใจเรียนมากขึ้น ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนมา3 ปีจากผลการเรียนที่ออกมาคือดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะเนาะพี่ก็ดีใจจากที่เราอะไม่เคยรู้เรื่องศาสตร์พลังงานตัวเลข แล้วก็เคยคิดจะเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ท่านอื่นมา แต่มันเหมือนบุญไม่สัมพันธ์กัน ได้มาเปลี่ยนกับอาจารย์นิติกฤตย์เนี่ยค่ะที่ครอบครัวพี่เปลี่ยนจริงๆ